สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องBaBallCH Channel นะครับ วันนี้ผมมีเกมมาแนะนำนะครับ ชื่อเกมก็คือSummonDragons นะครับ เป็นเกม Idel RPG นะครับ เกมนี้เปิดมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ผมเพิ่งมาลองเล่นนะ พอลองเล่นแล้วแบบรู้สึกแบบ โอ้โหทำไมเราเพิ่งมารู้จักเกมนี้นะครับ เป็นเกมมังกรนะครับ ต่อสู้แบบ แอล อาร์ พี จี นะครับ อ่า เราก็สามารถรับของนะครับ เกมพวก Idel RPG อย่างนี้มันสามารถรับของแบบช่วงออฟไลน์ได้นะครับ แบบเราออกจากเกมไปแล้วของเราก็สามารถรับตามเวลาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียด login นะครับ login ต่างๆ วันที่เจ็ดเราจะได้มังกรห้าดาวไปเลยฟรีๆนะครับ อ่า แล้วก็พวกวันที่หก วันที่ห้าอะไรอย่างนี้เราได้ของตามนี้เลยนะครับ ดูครับของเยอะมากนะครับ ส่วนวันที่สามเราจะได้คัมภีร์นะครับ เอาไปสุ่มเลยนะครับสิบคัมภีร์เลยนะทุกคน อ่า สามารถเอาแบบไปสุ่มเล่นได้เลยนะครับสิบคัมภีร์เนี่ยคือสุ่มสิบครั้งเลยนะครับ ส่วนอันต่อมาจะเป็นอีเวนต์นะทุกคน เป็นอีเวนต์ของเกมนี้นะครับ อ่า แต่ละวันมันก็จะเปิดล็อกแต่ละวันให้นะครับ ดูครับ มีการแจกเพชรนะครับ ส่วนวันสุดท้ายนะครับ อ่า ถ้าเราเล่นกิจกรรมครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต้มนะครับ เราก็จะได้ไข่มังกรไปเปิดฟรีเลยนะครับ ส่วน สามสิบ อันนี้ก็ได้อีก ห้า คัมภีร์นะครับ เพชรเกมนี้แจกง่ายมากนะครับ SummonDragons เนี่ย ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นแพ็คของสายเติมนั่นเองนะ แต่เราจะยังไม่พูดถึงภายในคลิปนี้นะครับ เราจะขอพูดถึงรายละเอียดเกมอย่างอื่นนะครับ อันนี้จะเป็นแพ็คสายเติม เราจะยังไม่พูดถึงนะ ขอข้ามไปก่อนนะครับ ส่วนนี้จะเป็นรางวัลต่างๆนะครับ ของแบบ top เซิร์ฟอะไรอย่างนี้นะ ถ้าแบบใครเล่นถึง top เซิร์ฟก็จะได้รางวัลหมดซีซั่นเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ย อ่า ท้ายซีซั่นนี้เราก็จะได้ของรางวัลตามนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกตารางคะแนนอันดับ rank นั่นเองนะครับ อ่า แล้วต่อมาเรากดเป็นที่เมนูบ้านของเรานะครับ อ่า แล้วต่อมาเรากดที่เป็นรูปเขาควายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางด้านอัปเกรดดาวมังกรนะครับ เราต้องใช้มังกรสามตัวนะครับ ในการอัปเกรดขึ้นดาวนั้นๆนะครับ อันนี้ก็พออันนี้ผมอัพขึ้นสี่ดาวแล้ว ถ้าแบบสามดาวเราจะใช้สามตัวเหมือนกันนะครับ ใช้ทีละสามตัวหมดเลยนะครับ แต่มันจะขึ้นอยู่กับดาวนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือแบบถ้าผมจะอัพขึ้นห้าดาวก็ต้องใช้มังกรสี่ดาวอีกสองตัวนั่นเองนะครับ แล้วอันต่อมานะครับ เราจะมาพูดถึงทางด้านต้นไม้นะ ที่เป็นรูปต้นไม้เนี่ยกดเข้ามานะครับ อันนี้จะเป็นการย่อยฮีโร่นะครับ อ่า ย่อยมังกรนะ ที่เราไม่ได้ใช้นั่นเองนะ อ่า เราก็ย่อยแล้วเราจะได้ของ อันนี้ผมไม่มีมังกรที่จะย่อยนะครับ คือมังกรเรายังไม่ได้สุ่มเลย เนี่ยมีเพชรตั้ง แปดพัน กว่านะครับ แล้วก็ไอ้ที่ผมจะแจกนะครับ ที่เป็นโค้ดเนี่ย อันนี้ก็จะให้เพชรด้วยนะ มีแจกเพชรด้วยนะในนั้นนะ อ่า ส่วนอันนี้นะครับ จะเป็นทางด้านแบบดูตัวมังกรนะว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ แบบใครจะมาดู skill ตัวละครอะไรงี้ก็มาดูทางนี้ได้นะครับ มันจะเป็นการบอก อ่า มังกรทั้งหมดเลยนะ ภายในเกมนะ อ่า ไอตัวนี้ผมชอบมากเลย ตัวแจกนะครับ อันนี้ แล้วเราก็สามารถรับเพชรได้ด้วยนะเนี่ย อ่า สามดาวเราจะรับเพชรห้าสิบนะครับ ส่วนเป็นห้าดาวนี้เราจะรับได้หนึ่งร้อยเลยนะ อ่า หนึ่งร้อยเพชรเลยนะครับ แต่มันต้องเป็นตัวที่เราไม่มีนะมังกรเนี่ยงั้นจะไม่ได้นะครับต้องเป็นตัวละครใหม่ๆเท่านั้นนะครับตัวนี้นะที่มันจะแจกอะที่แจกเจ็ดวันนะที่ผมเปิดให้ดูต้นคลิปนะครับอันนี้ก็จะเป็นอ่าร่างห้าดาวของมันนะครับแล้วก็จะมีทางด้านหกดาวดาวส้มด้วยนะครับนี่อันนี้จะเป็นสิบดาวนะครับดาวส้มโคตรเท่ดูเลยทุกคน ยังเท่เลยครับดาวม่วงก็เท่แล้วนะนั่นแหละนี่ครับตัวนี้ที่ผมชอบที่สุดนะครับ อ่าเป็นมังกรที่คล้ายฟินิกซ์นะครับตัวนี้ ยังเท่เลยปีกสีขาวนะครับ ธาตุไฟนะตัวนี้ยังชอบเลยครับร่างนี้นะครับนี่นะครับร่างดาวม่วงนะ ก็เท่อยู่นะเริ่มเริ่มเป็นฟินิกซ์แล้วนี่ร่างดาวแดงนะครับอย่างเอาแล้วก็มีมังกรตัวอื่นด้วยนะคือแบบน่าเล่นมากนะครับน่าสะสมมากพวกมังกรนี้เท่ทุกตัวเลยนะเอาจริงเท่ทุกตัวอยากได้ทุกตัวเลยนะครับอยากเก็บเธอไว้ทั้งหมดเลยนั่นแหละ อ่าพวกสามดาวอย่างนี้เราก็อ่ามารับนะครับนี่ผมรับไปก่อนละกัน ตัวนี้ก็เป็นตัวแจกเหมือนกันนะธาตุดินนั่นเอง บางอย่างผมก็ยังเปิดล็อกไม่หมดนะอันนี้จะเป็นการสุ่มนะครับกาชานั่นเองในการสุ่มมังกรนะก็จะใช้คัมภีร์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าจะสุ่มสิบครั้งใช้เพชร สองพันเจ็ดร้อย นะอันนี้ก็จะเป็นทางด้านใช้หินอัญมณีสุ่มนะครับก็จะมีตัวสีเขียวนะธาตุเขียวตอนนี้ธาตุไม้นั่นเองใบไม้นั่นเองนะครับส่วนนี้จะเป็นการใช้หัวใจของเพื่อนนะ อ่าเป็นการใช้หัวใจของพันธมิตรนั่นเองนะครับตัวละครก็คล้ายๆกันนะครับในแต่ละแพ็คนะ อ่าเดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูด้วยนะครับว่าเกมนี้จะเกลือหรือไม่เกลือนั่นเองนะ <laughs> แต่ส่วนใหญ่ก็จะเกลือทุกเกมเลยผมเนี่ยเหมือนจะไม่มีดวงนะครับอันนี้ภารกิจนะครับก็เป็นภารกิจรายวันรายสัปดาห์อะไรอย่างนี้นะ อ่ามีหมดนะครับแจกเพชรเยอะอยู่นะเนี่ยดูดีแล้วก็แจกพวกคัมภีร์ด้วยนะถ้าเราทำเสร็จนะครับเป็น quest รายวันรายสัปดาห์นั่นเองนะแล้วเท่านั้นยังไม่พอยังแจกวันละ หนึ่งพัน เพชรด้วยนะครับถ้าเรา login สามวันนะเนี่ยมันจะมีแจกเข้าในกล่องกระเป๋าของเราเลยนะครับแล้วก็รับวันชิวๆเลยวันละ หนึ่งพัน เพชรนะครับอ่าแล้วนี่ก็จะเป็นแชทโลกแชทอังกฤษนะครับเซิร์ฟอังกฤษอะไรนั่นเองนะ อ่านี่ก็เป็นเพื่อนเรานะครับสามารถส่งหัวใจเอาไปสุ่มที่ผมบอกมาสักครู่นี้ได้นะครับอ่าในการสุ่มเป็นหัวใจใช้หัวใจสุ่มนะเนี่ยในกาชาเนี่ยอ่ามันก็จะแบบได้แบบประหยัดนะครับเพราะอันนี้มันก็ไม่ได้เสียเพชรเสียคัมภีร์อะไรนะครับจดหมายนะครับเราสามารถรับของได้จากทางนี้นะแบบทางตัวเกมส่งมาอันนี้จะเป็นทางด้าน Discord กับ Facebook ที่ผมล็อกอินไว้นะก็จะได้ห้าร้อยเพชรเลยนะครับฟรีๆแบบใช้แบบชิวๆยังไม่ทันทำอะไรแจกแบบกระหน่ำ summer sale มากทุกคนดูภารกิจอะไรรับได้ง่ายมากครับแล้วเพชรก็มีแจกเรื่อยๆนะแบบสำหรับมือใหม่อะไรอย่างนี้นะมาสุ่มแบบชิวๆเลยนะครับ นี่มังกรผมผมอัปเกรดเลยนะครับสีเหลืองนี่อัปเกรดไปเลย ยังเวลน้อยอยู่นะต้องอัปเกรดไปเยอะเลยถึงจะโหดนะครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะพาไปดูการต่อสู้นะว่าจะเป็นรูปแบบยังไงนะครับว่าภาพจะสวยหรือเปล่านะอ่าและอันนี้ครับตรงเวลานะอันนี้จะเป็นเวลาของออฟไลน์นะครับแบบเราไม่ได้ออนไลน์นี้เราก็มารับของรางวัลตามเวลาได้นะเพราะ Idel RPG ก็เป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะแล้ว ด่านนะครับ แต่ละด่านก็จะมีเพิ่มเพชรให้ด้วยนะ ถ้าแบบด่านบอสอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะเพิ่มยากไปเรื่อยๆนะ ถ้าแบบบอสยากๆ อันไหนยากๆ ก็จะได้เพชรเยอะขึ้นนะครับ อันนี้ได้ยี่สิบเลยนะ นี่เราก็สามารถปรับแต่งตัวละครได้นะครับ ว่าจะให้ยืนตำแหน่งไหนอะไรอย่างนี้นะ อ่า ผมจัดประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเอาธาตุไฟลงมานะ เพราะไฟแพ้น้ำนะครับ โอเค ลุยเลย นี่นะครับ แล้วก็สามารถดูได้ด้วยนะว่าแบบธาตุไหนแพ้ธาตุไหนนะครับ แบบเนี้ยอย่างน้ำชนะไฟ ไฟชนะ พืชนะครับ พืชชนะดินนะครับ แล้วส่วนแสงกับมืดก็ชนะกันและกันนะครับ อ่า ก็จะโกงหน่อยนะ ถ้าแบบฝ่ายเราเจอแบบ อ่า ไม่มีแสงนะครับ ก็จะใช้ตัวมืดได้เลยนะ ก็จะตีแรงขึ้นนะครับ อ่า นี่ดูบอสเขา โอ้โห skill โคตรแรง โดนธาตุไฟแล้วนะครับ ธาตุไฟเราจะตายเลยนะ อันนี้ดีนะเรามีธาตุดิน ชนะธาตุน้ำนะครับ อ่า ปล่อย ปล่อยไว้ครับ มังกรเรา ยังอ่อนดื้อมากเลยนะครับ <laughs> แบบห้าดาวยังไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวผมไปสุ่มห้าดาวมาก่อน นี่นะครับธาตุดินไป ดินตีไปครับ ทีเดียว ปุ๊บ โอ้โห หงายท้องครับ เจอม้าน้ำมังกรระบาย ธาตุน้ำนะไปธาตุน้ำ ห้าดาวนะครับ ตัวนี้ก็แจกฟรีนะ นี่เราก็ได้เพชรไปนะครับ อ่า อ่า สอนอะไรอีกเนี่ย อันนี้ผมยังเล่นแบบ เขายังสอนอยู่เลยนะ อ๋อ ปลดล็อกกิล อันนี้เราก็มีกิลอยู่แหละ ไม่เหงาแล้ว ไม่เหงาละ <laughs> มีกิลว่างไหมเนี่ย จะมีกิลว่างไหมเนี่ย ขออยู่หน่อยครับ มีไหม มีไหม เอามีกิลหนึ่งเว้ย สิบห้าทับสามสิบ ยูซี่ โอเค เราก็สามารถสร้างได้นะ แต่ใช้สามพันสามร้อยเพชรนะ อ่า อ่า อยู่ อยู่ ยูซี่นี่แหละ โอเค รับอัตโนมัติเลยนะ พวกรายละเอียดผมจะมาพูดที่หลังนะครับ รายละเอียดผมจะยังไม่ลงเจาะลึกนะ อันนี้จะมาแนะนำเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเราลองไปต่อสู้กันอีกสักทีนะครับ อ่า ตีอีกสักทีละกัน โอเค ไป สู้เลย จัดทีมประมาณนี้แหละ อันนี้น่าจะง่ายเพราะไม่มีบอสนะครับ ฝั่งมันอะ โอเค skill ไปมาน้ำ โอ้โห ทีเดียวเลย มังกรแดงอันนี้ก็จะแจกเหมือนกันนะ เท่อยู่นะ ตัวพระเอกเลยแหละ ผมว่า ผมชอบสีแดงอยู่แล้วไง จะตีสองทีนะ skill มันอะ นะ ส่วนมาก skill ตัวธาตุเขียวก็จะเป็นคล้ายๆ support นะ สีฟ้านี่จะเป็น skill หมู่นะ ตัวสีฟ้าธาตุน้ำอ่ะ อ่ะ ฝั่งมันจะตายละ ดินไปดิ ทุบไปทีหาย ปั้งเรียบร้อยกระเบน ยอดกระเบนมังกร <laughs> แต่ละตัวแม่งน่ารักว่ะ โคตรชอบ อันนี้ไอเหรียญม่วงๆนี้สามารถเอาไปอัปเกรดตัวละครนะครับ ตัวมังกร โอ้โห ผมพูดผิดอีกแล้ว ขออภัยนะทุกคน นี่เรียบร้อยภารกิจ ชิวๆอ่ะ รับภารกิจชิวๆ แล้วต่อมานะจะเป็นทางด้านหอคอยนะครับ อันนี้ก็จะมาฟาร์มเพชรแบบชิวๆเลยนะตรงเนี้ย อ่า เป็นที่ฟาร์มเพชรดีๆนี่เองเลยนะสำหรับเกมนี้นะครับ เราก็มาตีตีทีละขั้นละสิบเพชรนะ ด่านก็ไม่ได้ยากนะแรกๆเนี่ย เราก็ตีไป เพราะหลังๆเราก็ต้องมีมังกรโหดๆอยู่แล้วใช่ปะล่ะ นั่นแหละ เราก็มาตีชิวๆเก็บเพชรไปนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ไปสุ่มเพชรให้ได้ตัวโหดๆอีก โอ้โห ง่ายๆเลยตรงนี้ อ่า ตีไป แต่อันนี้ผมจะปรับไม่คูณสองนะจะได้ตีแบบ slow slow ได้เห็นชัดๆนะครับ ปัง ตัวแดงยิงไป ดินทุบไปทีหายวะ <laughs> ชิวๆว่าหลังๆเนี่ย หลังๆนี้จะตึงแน่เลย เดี๋ยวรอผมตัวโหดก่อนเดี๋ยวมันจะมารีวิวรหัสให้ดูอีกทีนะครับ แล้วเราก็จะได้ทั้งเพชรแล้วก็ชิ้นส่วนด้วยนะ ผมลืมพูดไปชิ้นส่วน อ่า อันนี้การฟาร์มเพชรก็มีประมาณนี้นะตรงนี้ ผมว่าเราไปสุ่มกันสักหน่อยดีกว่าว่ากาชาเนี่ยคันไม้คันมือว่าแปดพันเพชรอะน้องๆ เดี๋ยวไปสุ่มกันสักหน่อยว่ะสิบทีสองพันเจ็ดร้อยเพชร จัดมา ขอแบบดวงดีๆสักทีเถอะว่ะ ไป เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าจะได้ตัวอะไรกันนะครับ ลุย ปุ๊บ ทีหนึ่ง อันนี้การสุ่มก็จะมีเหมือนตัวผู้หญิงเดินมานะครับ ครับ หมุนการ์ดไปครับ อาจจะได้ตัวอะไร ห้าดาวสักตัวนี้ ให้ชื่นใจหน่อยวะว่าผมไม่เกลือ มาหน่อย มาหน่อย ปุ๊บ open ปั๊บ อุ้ย สีทอง โอ้โหห้าดาวทุกคน เป็นคล้ายๆมังกรนะ มังกรผสมร่างกับ อ่า ไดโนเสาร์ <laughs> คล้ายๆทีเล็กนะ เออ คือเท่อยู่ เท่อยู่ เอาว่ะ ธาตุไฟว่ะ อ่า แล้วก็จะได้สามดาวตัวนี้เป็นเต่านะ เต่ามังกร สองตัว สามตัวเลยนี่ว่า อัพขึ้นสี่ดาวได้เลย ได้อยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวไปดูไหนธาตุไฟตัวไหน นี่ โคตรเท่ เอาว่ะ รับเพชรไปดีอย่างเงี้ย รับเพชรอีกหนึ่งร้อย โอ้โห ดาวแดงก็เท่นะเนี่ย โห ดาวแดงเอาเรื่องว่ะ ชุดเกราะว่ะ เต็มเรื่อง เต็มสูตร เต็มสูตร บอกเลย นี่ดาวม่วงก็เท่แล้วนะ อ่า รับเพชรไปครับ หนึ่งร้อยเพชร มือมันดีจริงๆว่ะไอคนเนี้ย ฮะ มือมันดีจริงๆ ทีแรกก็ได้เลยห้าดาวนะครับ ยังชอบเลยว่ะ ทุกรอบนะ ขอให้เป็นอย่างเงี้ย ทุกรอบในการสุ่มอ่ะ เฮ้ยได้อะไร อ๋อ ที่อัพตัวนะครับ อัปเกรดมังกรของเรานะครับ ที่อัปเกรด อ่า ดูสิ ดูสิ อุ้ย อัปเกรดเลยดีอย่างเงี้ย มันต้องแบกแล้ว ตัวนี้ต้องเอาไปแบกแล้วเนาะ ธาตุไฟด้วย ยังชอบเลยว่ะ อัปเกรดไปครับ ไอ้สีแดงๆนี่ก็จะเป็นการอัปเกรดขึ้น skill นะ นี่เก็บไว้นะ พยายามฟาร์มให้ได้เรื่อยๆนะครับ ขยันเล่นเนื้อเรื่องนะ มันก็จะแจกอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวผมเอาไอ้ตัวที่ผมเพิ่งสุ่มได้ขึ้นสี่ดาวเลยนะครับ ก็จะใช้สองตัวนี้นะเนี่ย ต้องมีการตัวซ้ำสามตัว เออ ผมพูดผิด นี่นะสามตัวนี้ แล้วก็จะอัพขึ้นสี่ดาวนะครับ อัพไป อัพไป อัพไปชิวๆ สี่ดาวแล้วสี่ดาวแล้ว stack ก็จะเพิ่มมาอยู่นะเนี่ย ก็เพิ่มเยอะอยู่นะเนี่ย เออ แต่ตัวยังไม่ใหญ่ขึ้นนะครับ ต้องหกดาวนะ ถึงจะเห็นผลนะครับ ต่อมาเราจะมาสอนวิธีการใส่โค้ดนะครับ เราก็กดไปที่ฟันเฟืองนะ แล้วกด redeem code ไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ให้ใต้คลิปนี้นะ แล้วทุกคนก็เอาไปใส่กันได้เลยนะครับ แล้วแค่กรอกกรอกปุ๊บ แล้วก็กดตกลงไปได้เลยนะครับ อ่า แล้วทุกคนก็จะได้ของมานะครับ ทางกล่องจดหมายนั่นเองนะครับ เอ้ย มันเด้งเข้ามาเลย ผมลืม มันเด้งเข้ามาเลย มันเด้งเพชรเข้ามาให้เลยนะครับ อ่า คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็มารีวิวเกมสไตล์ BaBallCHนะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ช่อง BaBallCHด้วยนะครับ สำหรับใครสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ